ตัวฉีดหน้าเพื่อความงามตัวใหม่ ใกล้เข้าไทยแล้ว มันคือการฉีดกระดูกไปที่ผิวหน้าเรา ใช่แล้วฟังไม่ผิด การฉีดกระดูกไปที่ผิวหน้าเราเพื่อสร้างคอลลาเจน อย่าลืมเดี๋ยวนี้พบกันในไลฟ์ขึ้นไปลงทะเบียนข้างบนเพื่อลงทะเบียนด้วยนะครับ นอกจากฟังเรื่องของวงการความงามใหม่ๆแล้ว คืนนี้ฉลองวันเกิดหมอด้วยกันนะครับ ส่วนตัวฉีดหน้าตัวใหม่ที่ว่านี้คืออะไร มันคือสารที่ชื่อว่าแคลเซียมไฮดรอกซีแอปาไทต์นั่นคือตัวนี้เอง Radiesse ดังในต่างประเทศมานับ 10 ปีแล้วแต่ในเมืองไทยกำลังเพิ่งจะเข้าแล้วครับ จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับกระดูกนะฮะ มันเป็นแคลเซียมบวกกับฟอสเฟต ฉีดไปแล้วกระตุ้นให้เกิดการสร้างของคอลลาเจน บริเวณที่นิยมฉีดก็คือบริเวณรอบๆปากร่องแก้ม แล้วบางทีก็เอามาฉีดที่มือได้ด้วยนะ แต่ไม่เพียงแค่นั้นนะฮะ มีบางบริษัทเอาฟิลเลอร์มาใส่ตัวแคลเซียมนี้เข้าไป แล้วก็เอามาฉีดหน้า อันนี้ผ่านอย.เข้ามาในไทยเรียบร้อยแล้วด้วย ส่วนเจ้าตัว Radiesse เหมาะกับใคร ก็เหมาะกับคนตั้งแต่อายุ 30 กว่าขึ้นมาถึงอายุ 65 ปี ยกตัวอย่างเช่นคนนี้นะฮะ เรามาดูว่าหลังทำเป็นยังไง นี่นะฮะ หลังทำอ่ะ เดี๋ยวไปดูเคสต่อไป อันนี้คือก่อนนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าหลังจากฉีด Radiesse แล้วก็เป็นแบบนี้ อ่ะ ใครสนใจนะฮะ อยากรู้จักเจ้าตัว Radiesse มากยิ่งขึ้น หรือว่าอยากจะรู้จักตัวฟิลเลอร์ที่ผสมแคลเซียมนะฮะ ซึ่งตอนนี้มีเข้าไทยแล้ว 1 ยี่ห้อ แต่อนาคตข้างหน้าน่าจะมีอีกยี่ห้อหนึ่งของบริษัท Allergan ด้วย และยังมีสารกระตุ้นคอลลาเจนอีกมากมาย เดี๋ยวจะมาพูดกันในไลฟ์คืนนี้ห้ามพลาดติดตามนะครับ